สุดยอดเลยนะครับพี่น้องจากบ้านเรา นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับท่านจะเดินชมบริเวณบูธต่างๆเนาะ
ก็มาเรื่องของที่ภาคกลางนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็มาสู่ในส่วนของกระบวนการแนะนำในครั้งนี้นะครับ เราจะขออนุญาตนะครับในส่วนของการประชาสัมพันธ์ของทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับก็มีการสำรวจและนำไปสู่ในส่วนของการแนะนำระบบข้อมูลในส่วนของ
พี่ได้กี่หลัง
นะครับสำหรับผู้ที่เดือดร้อนทั้งเรื่องของหินดินและและที่อยู่อาศัยนั่นก็คือเรื่องของการ
ยังเหลือ ไม่ทำอีกเยอะไหม ที่เหลือยังไม่ทำให้ชาวบ้านเยอะไหม
สร้าง รายได้นะครับสร้างรายได้
ก็ก็ยังเยอะอยู่แต่เราทำได้มากกว่าที่ที่กำหนด
และในส่วนของการดูแลสุขภาพดูแลทั้งในราชการจังหวัดชัยนาทหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับและยังมีในส่วนของท่านผู้ตรวจราชการที่อยู่อาศัยชั่วคราวกันไม่ไล่รื้อและในส่วนของโครงการพัฒนาของจังหวัดชัยนาทในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีทั้งหมด ห้าสิบเก้า พื้นที่ด้วยกันนะครับก็มีการสำรวจข้อมูลสำหรับผู้ที่เดือดพื้นที่นะครับในส่วนของที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นการนำเสนอนะครับของการยกระดับความสามารถคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษา
กาญจนบุรีครับเราเรามีไฮไลท์อยู่ที่ประเด็นยุทธศาสตร์ครับท่านรองอีกท่านหนึ่ง ครับนี่นะครับ ดังนั้นงั้นกระบวนการนี้นี่เรามีเรื่องเรื่องพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยครับเขาก็ยังแย่อยู่ดินไม่ดีอะไรไม่ดีพวกนี้นี่ต้องมีกระบวนเคลื่อนอยู่นะครับก็ต้องต้องฝากท่าน
พี่น้องชาวชัยนาทนะครับที่มีโอกาสได้รับแบบรับแจกในส่วนของ มีทั้งในส่วนของเยาวชนมีทั้งในส่วนของ ผู้ใช้งานใน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยนาทค่ะท่านนายอำเภอหันคาท่าน ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะคะท่านผู้นำกระบวนการองค์กรชุมชนยิ่งนะคะที่ ท่านทั้งหลายนะคะได้ให้โอกาสแก่จังหวัดชัยนาทนะคะประเทศไทยภาคกลางและตะวันตก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คมคุณภาพ ประกอบกับหลักการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิ
ของมนุษย์จังหวัดชัยนาท นางสาวดารุณีมนัสวานิช นายอำเภอ หันคา
หุ้นส่วนการพัฒนาขับเคลื่อนนโยบายลดความเหลื่อมล้ำด้านที่อยู่อาศัย
พี่น้องเครือข่ายขบวนองค์กรชุมชน และที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับที่จะ ไม่กล่าวถึงไม่ได้คือท่านนายกเทศมนตรี การจัดงานวันที่อยู่อาศัยโลกของภาคกลางและตะวันตกในครั้งนี้ นะครับด้วยความ
สังคม สิ่งแวดล้อม การเข้าถึงบริการของรัฐ การลดความเหลื่อมล้ำในสังคม แต่ยังขาดการพัฒนาด้านที่อยู่อาศัย ต่อชุมชนจังหวัดชัยนาทหรือคปอ และสภาองค์กรชุมชนตำบลทั้งจังหวัดชัยนาท ห้าสิบเก้า
ยุทธศาสตร์ทั้งระดับท้องถิ่นในระดับอำเภอและก็ระดับจังหวัดด้วยซึ่งวันนี้เรามีตัวแทนนะครับก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะครับ
ขบวนองค์กรชุมชน ทั้ง สิบสาม จังหวัดครับ วันนี้ท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมท่านไปต่างประเทศครับ มอบหมายให้ผมธนสุนทรสว่างสาลีมาเป็นประธานแทนนะครับ ต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนทุกท่านอย่างนี้นะครับว่า ปัญหารัฐบาลนะครับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา มอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รับผิดชอบเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับในโครงการ แก้ไขปัญหา ความยากจนแบบพุ่งเป้านะครับลุกล้ำที่สาธารณะต่างๆนะครับ ที่อยู่อาศัยเหล่านี้ประชาชนเหล่านี้จะเป็น อยู่ในปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยประมาณ สองพัน ครัวเรือน สองพัน ราย ถ้าทำจริงๆตัวละประมาณห้าร้อยครัวเรือน ถ้า สองพัน ครัวเรือนก็ประมาณ สี่ปีจะไม่มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับก็เพราะนั้นฝากทางพัฒนาสังคมจังหวัดทุกจังหวัดทั้งสิบสามจังหวัด ความร่วมมือของ ขบวนองค์กรชุมชนความร่วมมือของท้องถิ่น
เราจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่จะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งวันนี้ ท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาเราก็มาร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงอย่างที่เราจะร่วมกันนะครับทุกภาคฝ่ายครับในการที่จะนำไปสู่ในส่วนของการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหานะครับเนื่องในวันที่อยู่อาศัยโลกนะครับเริ่มต้นจากจังหวัดชัยนาทขยาย